Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์ซาดี้นะคะ วันนี้ไออายุครบ 30 ปีแล้วค่ะ ไอซ์ก็เลยมาทำคลิป Haul Birthday ให้ดูนะคะว่าอายุครบ 30 ปีปีนี้เนี่ยไอซ์ได้อะไรมาเป็นของขวัญวันเกิดบ้าง เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลย ชิ้นนี้ก็คือเซอร์ไพรส์สุดๆมากๆนะคะ เพราะว่าสามีสุดที่รักมอบโทรศัพท์มือถือให้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ ซึ่งไอซ์อะ
วอลแวร์วอลแวร์ว่าอยากได้มาสักพักนึงเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันถ่ายรูปสวยแล้วก็คือไออยากแบบเอามาใช้ถ่ายงงถ่ายงานต่างๆพี่โต้ก็ทนความวอลแวร์ไม่ไหวเลยซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
ดีใจมากเซอร์ไพรส์มาก เพราะจริงๆอะแค่บ่นไปเฉยๆ คือแบบว่าไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ก็ดีก็ดีใจแล้ว
พอได้มาก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบแปลว่าทุกอย่างที่เราบ่นๆไป ที่เราพูดพูดไปที่เหมือนเขาไม่ได้สนใจอ่ะเขาสนใจเขาซื้อมาให้
ก็พี่โต้ยังคงยืนหนึ่งด้านการเซอร์ไพรส์ต่อไปนะคะ เพราะว่าไอก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดเดาจริงๆว่าเขาจะแบบมีของขวัญให้ แล้วก็เป็นอันนี้ก็ขอบคุณพี่โต้นะคะ
แฮชแท็กคนคลั่งรักตลอดกาล
ต่อกันที่อันนี้ ซึ่งก็คือกระเป๋าสตางค์เซลีนนะคะ
ใบนี้เนี่ยพูดเลยว่าเป็นใบที่ไอซ์อยากได้มากๆ
คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบรนด์เซลีนเพราะรู้สึกว่ามีความแบบเรียบๆง่ายๆสบายๆ แล้วก็สีเขียวเป็นสีนำโชคของไอด้วย ซึ่งใบนี้ได้มาจากคุณซุยแล้วก็คุณแยมนะคะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันตลกมากเพราะว่าไอซ์อยากได้แบบอยากได้บอกคุณแยมวันนี้มันเป็นวันดวงดีไอซ์จะต้องมีการเปลี่ยนกระเป๋าวันนี้เลยก็เลยฝากคุณแยมซื้อแล้วก็คุณแยมก็เลยซื้อมาในวันที่ยังไม่ใช่วันเกิดแบบก่อนหน้ามากๆแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ไอซ์เป็นของวันเกิดซึ่งเป็นของวันเกิดที่แบบไอซ์อยากได้มากจริงๆเพราะไอซ์อะฝากให้คุณแยมไปซื้อ
เพราะฉะนั้นถูกใจมากนะคะ ชอบมากขอบคุณทั้งคุณแยมคุณสวีเลยนะคะ แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งกระเป๋าตังค่ะ อันนี้ได้มาจากน้องฮามิวนะคะ เป็นกระเป๋าตังอีกหนึ่งใบ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็มีความสวยงาม
ของกุชชี่คอลเลกชันใหม่ล่าสุดแล้วคือเนี่ยดูสิคะว่าทั้งสองคนอะซื้อเป็นกระเป๋าตังค์อันเล็กจุ๋มจิ๋มให้เพราะปกติไอคือไม่พกกระเป๋าตังค์พกแบบแค่เฉพาะที่ใส่บัตร
ซึ่งก็คือขอบคุณน้องหมิวมากๆ คือน้องเป็นน้องที่น่ารักมากๆนะคะ เจอกันตอนแต่งงาน น้องไปถ่ายรูปตอนงานแต่งให้ไอฟรี แบบอยากไปขอถ่าย เพราะว่าไอมีนโยบายห้ามจ้างช่างภาพจากพี่โต น้องก็เลยไปถ่ายให้ฟรี แล้วหลังจากนั้นก็คือรู้จักน้องมาตลอด แล้วคือตอนนี้น้องก็กำลังทำสตูดิโอใหม่ให้ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณน้องหมิวมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นเทียนหอมจากน้องทิวานะคะ น้องทิวา Wink Makeup ซึ่งน้องเป็นคนที่ทุกคนจะเห็นว่าน้องมาทำผมให้บ่อยๆนะคะ อย่างผมทรงนี้วันนี้ก็เจอทิวา น้องทิวาเป็นคนมาทำผมให้แล้วน้องก็มอบของขวัญให้ค่ะ
เป็นเทียนหอมที่หอมมากเลยค่ะ แล้วก็มีตุ้มหูมาให้ด้วย ส่วนอันนี้เป็นของขวัญที่ไอถูกใจมาก คืออันนี้นะคะ เป็นเหรียญทอง เป็นช็อกโกแลตเหรียญทองที่เราน่าจะเคยกินตั้งแต่เด็ก อันนี้เนี่ยพี่มน brand manager ของ Happy Sunday เป็นคนให้นะคะ บอกว่าจะได้ร่ำรวยเงินทอง ให้เงินให้ทองจะได้ร่ำรวย ปังหนึ่ง ส่วนปังที่สองก็คือหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือสำหรับหัวหน้าที่อยากให้ลูก น้องคิดเองเป็น
เฮ้ยประทับใจนะคือชอบที่ให้หนังสือเป็นของขวัญเพราะจริงๆแล้วไอซ์กับพี่มนต์อ่ะชอบแลกเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างงี้กันซึ่งอันนี้รู้สึกว่าแบบ
คือแปลว่าอะไร แปลว่าคือพี่มนอยากให้เราปฏิบัติกับพี่มนแบบในเล่มนี้ จะได้พี่มนคิดเองเป็น หรือพี่มนจะได้ปฏิบัติต่อลูกน้องของพี่มนให้เป็นหรือยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าแบบ
รู้สึกดีใจที่แบบว่ามันเป็นหนังสือแล้วก็รู้สึกดีใจที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานแปลว่าเป็นคนคลั่งงานก็รักและเอ็นดูพี่มนต์แล้วก็ขอขอบคุณที่มอบของขวัญที่มีคุณค่าขนาดนี้ให้นะจ๊ะพี่มนต์ love love จ้าต่อมาเป็นช่อดอกไม้ ซึ่งไอซ์ชอบดอกไม้มากซึ่งช่อนี้สวยฉ่ำใจมากเลยนะคะได้มาจากพี่หวานเจี๊ยบ
ขออนุญาตวางเพราะว่าน้องพ่นน้ำออกมาเยอะมาก
นอกจากความสวยของดอกไม้แล้วนั้นสิ่งที่เขียนในการ์ดก็คือสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณไอซ์ happy มากๆมี baby ไวๆจากพี่หวานเจี๊ยบ
พอสอหวานเจี๊ยบคือยืนหนึ่งด้านการยุยงให้มีบุตรหลานมากๆ เจอหน้าทุกครั้งยุยงทุกครั้งบอกว่าน่าจะมีความสุขน่าจะน่ารักน่าจะตลกดี
เออไอก็อยากมีแหละแต่ว่าอาจจะต้องรอให้ถึงเวลาพอมันจะมามันก็จะมาเองก็ยังไงก็ขอให้คำของพี่หวานเจี๊ยบเป็นจริงไวๆนะคะ ส่วนอีกช่อหนึ่งช่อนี้เป็นช่อดอกไม้ที่มีน้องหมีอยู่ข้างในด้วยจากแบรนด์ Q Press นะคะสีม่วงสวยมาเลยขอบคุณมากเลยค่ะและก็มีเหล่าเค้กมากมายห้าก้อนด้วยกันนะคะก้อนนี้ Paddy's Day พร้อมสายรุ้งแล้วก็ไอศครีมจากพี่ฟ้าละดาค่ะและก้อนนี้ Raspberry Strawberry จาก Sephora Happy Birthday Ice Padie พร้อมลูกโป่งและก้อนเมฆมากมายจาก Eucerin อันนี้ปักหน้าเลยนะคะว่าเป็นเหล่าน้องๆในออฟฟิศทั้งหมดจากเลอโฟขอให้ไอซ์เป็นมหาเศรษฐี ส่วนอันนี้ Paddy Happy Thirty เป็นเค้กก้อนที่สวยมากๆ detail คืออลังการมากๆจากโอเชียนและคุณตาลซึ่งเป็นเค้กที่สั่งโดยคุณตาล
ก็คือโอเชียนอินไว้คุณตาลมาให้ช่วยสั่งเค้กให้ล้อเล่น
แล้วก็มีบราวนี่ก้อนนี้จากแป้งรันค่ะแล้วก็มีขนมกล่องนี้จากทีมโฟริโอส่วนกล่องนี้เป็นของขวัญจาก Fenty Beauty
ริฮานน่าส่งของให้เราเหรอ บ้า Fenty Beauty ทีมก็พอไม่ใช่ริฮานน่า คุณแม่ค่ะทีม Fenty ค่ะขอบคุณนะคะ
มีเป็นอายไลเนอร์สีสันสดใส Stunna Lip Paint Gloss Bomb Highlighter อุ้ยตลับสวยมาก โอ้กระจกค่ะ
อุ้ยนี่สวยเลยด่าเนี่ยน้องก็เป็นกระจกนะ มีแบบบนล่างนะกระจก
และกล่องนี้แค่เห็นสีก็รู้แล้วนะคะว่าจาก Eve and Boy
ข้างในเป็นเหล่าสกินแคร์สุดปังจาก Philosophy ค่ะ ทั้งหมดนี้เลย
ทั้งหมดนี้ก็เป็นของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันที่จับต้องได้ใช้ได้มานะคะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคำอวยพรต่างๆมากมายที่ทุกคนมอบให้ไอในคอมเมนต์ใน story เยอะมากๆก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้นะคะขอให้พรที่ทุกคนอวยพรให้ไอเนี่ยสะท้อนกลับไปหาทุกคนหลายๆหลายๆหลายๆหลายเท่าเลยค่ะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วว่าแล้วไอก็เลยขอถือโอกาสนี้ในการมา recap สั้นๆแล้วกันว่าไอซ์อะรู้สึกได้อะไรมาบ้างในปีที่ผ่านมา เพราะไอก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ไอโตขึ้นมาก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 อีกแล้ว ซึ่งไออะรู้ตัวเลยว่าไอพูดอย่างนี้ทุกครั้งที่เป็นวันเกิด
แล้วก็มันโตขึ้นจริงๆ แต่รู้สึกว่าหนึ่งปีนี่มันช่างให้อะไรหลายๆอย่างซะเหลือเกิน
คือปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่เติบโตขึ้นมาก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 ด้านการทำงานนะคะเพราะเป็นปีที่มีน้องๆพนักงานในออฟฟิศเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วไอก็มีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ที่กำลังจะทำอยู่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันนำพามาซึ่งความรับผิดชอบซึ่งสูงขึ้นมากกว่าเดิมมาก แล้ววิธีการคิดต่างๆของไออะมันก็เปลี่ยนไป
แต่ก่อนนะไอซ์จะโฟกัสที่ตัวเองว่าไอซ์อยากได้อะไรต้องการอะไรอยากทำอะไรก็คือแบบจัดการแค่ตัวของเราเองคนเดียว แต่ตอนนี้ปีนี้ไอซ์รู้สึกว่ามันเปลี่ยนใหม่ไปหมดเลยคือไอซ์โฟกัสที่ตัวเองน้อยลงมากคือไม่ค่อยได้สนใจว่าตัวเองแบบอยากทำอะไรหรือว่าชอบทำอะไรจริงๆขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าแบบไอซ์อะสนใจภาพรวมภาพใหญ่ว่าอยากจะให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางไหนเลยค่ะเพราะว่าเราก็มีภาระแล้วก็หน้าที่ที่มันใหญ่มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าสนใจตัวเองอะน้อยลงกว่าเดิมมาก
คือมามองย้อนกลับไปอะแต่ก่อนโฟกัสตัวเอง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าโฟกัสแบบภาพใหญ่มากกว่ามากๆเลยอะค่ะ แล้วมันก็ทำให้รู้ด้วยว่าไอซ์อะไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อะคือรู้สึกว่าแบบว่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในทุกวันเนี่ยมันเป็นเพราะมันต้องมีทีมงานนะคะทุกคนรู้สึกว่าแบบว่า
ไอซ์คนเดียวไม่ได้เก่งทั้งหมดทุกอย่างและไอซ์ก็ต้องยอมรับว่ามันมีบางอย่างที่ถ้าไม่มีทีมถ้าไม่มีคนที่มีความสามารถหรือความรู้เฉพาะทางนั้นๆมันจะไม่สามารถเดินทางต่อไปได้เลย
แต่ก่อนที่เราคิดว่าเราทำเองทุกอย่าง เพราะว่าไอเริ่มจากการทำเองทุกอย่าง มาในวันนี้เนี่ยมันแบบทำทุกอย่างไม่ไหวแล้ว มันจะต้องปล่อย มันจะต้องวาง มันจะต้องเชื่อใจให้ทุกคนอะได้ช่วยไอได้ทำให้ทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นได้แบบทุกวันนี้ ก็รู้สึกว่าขอบคุณน้องๆในทีมที่แบบมีแต่คนดีๆ มีแต่คนน่ารักที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ไอสัญญาว่าไอจะทำให้ทุกอย่างที่ไอตั้งใจและเรือลำนี้ของเราเนี่ยแล่นไปได้ไกลไปได้ถึงแบบความต้องการของเราทุกคนค่ะ
เหมือนเป็นอีกหนึ่ง family อีกหนึ่งครอบครัวเลยที่เราก็ต้องรักแล้วก็ดูแลทุกๆคนที่เกิดขึ้นค่ะ
และไอซ์ก็รู้สึกว่าไอซ์รู้เท่าทันตัวเองขึ้นเก่งมาก
คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาโกรธก็จะปี๊ดสุดมากเลยเวลาว่ามีอะไรเกิดขึ้นมันจะแบบว่า react เร็วแล้วก็ react เยอะแล้วก็ react บ่อยมากๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเลยว่าไออะโกรธน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเรื่องอะดึงทุกอย่างให้มันช้าลงอะเยอะมาก
คือบางทีบางอย่างมันต้องเหมือนแบบหายใจหนึ่งถึงสิบอะคือแต่ก่อนทำไม่ได้เลยแต่ว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาแบบทำได้ดีขึ้นค่อนข้างเยอะมากจริงๆพูดง่ายๆเห็นภาพก็คือมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่อะเยอะขึ้นมาก
แต่ก่อนไม่ค่อยมีสติคือแบบไม่ค่อยรู้ตัวเหมือนแบบ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบเอ้ยปีที่ผ่านมาเราแบบรู้ตัวเยอะขึ้นมีสติเยอะขึ้นรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เยอะขึ้น
แล้วก็สิ่งที่ได้มาเป็นข้อคิดกับตัวเองหนึ่งอย่างก็คือไอรู้สึกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดจริงและการกระทำก็สำคัญกว่าความตั้งใจหรือว่า intention ของเราด้วยซ้ำไป
หมายความว่าเรื่องที่เราคิดเรื่องที่อยู่ในใจความตั้งใจของเราอะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามแต่อะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของเราและไม่มีใครสามารถมานั่งในใจเราหรือว่ามารู้ใจเราได้ว่าเราคิดยังไงหรือว่าเราแบบมีใจให้กับอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่คนอื่นอะจะสามารถรู้ได้เพียงอย่างเดียวเลยคือการกระทำของเราว่าเราทำอะไรออกไปเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเราได้เท่ากับเราเข้าใจตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปฏิบัติอะค่ะต้องกระทำออกมาให้คนอื่นๆรอบๆเราอะเห็นแล้วก็เข้าใจว่าเราต้องการอะไรเราต้องการจะสื่ออะไร
ก็จะเห็นได้ว่าในขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ของขวัญมากมายแล้วก็ได้บทเรียนในชีวิตอะไรหลายอย่างด้วยแต่ในที่นี้เนี่ยไอซ์ก็มีสิ่งที่เสียไปนั่นก็คือ ไอได้เสียผู้จัดการที่เป็นเพื่อนรักของไอไปหนึ่งคนนั่นก็คือคุณสวีทนั่นเองที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วว่าเราจะไม่เป็นผู้จัดการแล้วก็ศิลปินด้วยกันต่อไปแต่เราจะรักษามิตรภาพของเราให้คงอยู่ต่อไปเพราะอย่างที่ไอเคยบอกทุกคนไปว่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมิตรภาพนะคะ
ต่อให้วันนี้ไอซ์กับสวีทมีปัญหาเรื่องงานกันถึงเราจะไม่ทำงานด้วยกันหรือเราอะไรก็ตามแต่
สิ่งที่ไอจะไม่ยอมให้หายไปและจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นก็คือเราเลิกเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่สวีทคือสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีที่เกิดขึ้น
สิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับไอซ์กับสวีทอะมันไม่ใช่การทำงานด้วยกันแต่มันคือมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเราซึ่งไอซ์บอกเลยว่าไอซ์อะเสียผู้จัดการได้แต่ไอซ์จะเสียสวีทไปจากชีวิตไม่ได้จะเสียเพื่อนคนนี้ไปไม่ได้เพราะว่าไอซ์ไม่ได้อยากทำงานด้วยกันเพื่อให้สูญเสียเพื่อนไอซ์อยากทำงานด้วยกันที่แบบเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบทำงานด้วยกันแบบไม่ได้ก็ต้องจบการทำงานด้วยกันแต่ยังคงต้องเป็นเพื่อนกันต่อไป
ซึ่งไอซ์กับสวีทก็ตัดสินใจแล้ว เพราะว่าเหมือนในการทำงานด้วยกันอะมันก็มีการแบบว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง ทัศนคติมุมมองต่อการทำงานที่ไม่ตรงกัน มีการคาดหวังซึ่งกันและกัน ไม่เข้าใจกัน น้อยใจกัน งอแงกัน พูดจาไม่เข้าหูกัน หรือว่าทะเลาะเบาะแวงกัน ซึ่งไอซ์คิดว่าเป็นเรื่องปกติมากของการทำงานร่วมกัน
ตอนเป็นเพื่อนกันอะมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเธอจะคิดยังไงฉันจะคิดยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันต่างคนก็ต่างมีวิธีการคิดหรือวิธีการใช้ชีวิตแต่ละคนกันไปได้แต่พอมาทำงานร่วมกันอะมันเหมือนแบบว่า มันต้องใน direction เดียวกันเพราะมันคือการทำสิ่งหนึ่งด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองเราคิดอะไรไม่เหมือนกันนะไอก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็อาจจะแบบยากที่ทำให้ทำงานด้วยกันได้และไอซ์ก็ไม่อยากสูญเสียสวีทไปจากชีวิตจริงๆแล้วสวีทเองก็คงคิดเช่นเดียวกันแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราสองคนก็ตัดสินใจว่าเราสองคนอาจจะ พอกับการทำงานด้วยกันแต่ว่าเราจะยังคงเป็นเพื่อนตลอดไปด้วยกัน <sighs> ซึ่ง ซึ่งการจากไปการเปลี่ยนแปลงการเริ่มใหม่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วไอเองก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราแบบไปกันไม่ได้ตลอดรอดฝั่งแต่ไอก็รู้สึกว่าอย่างน้อยอะสิ่งที่ไอได้เก็บไว้แล้วก็จะมีอยู่ตลอดไปก็คือเป็นแบบความเป็นเพื่อนของเราสองคนที่อย่างที่บอกไปว่ามันสำคัญกว่าอื่นๆอีกอะค่ะ นะไอคิดว่าอย่างนั้นก็คิดว่าเป็นการเติบโตเรื่องใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่ไอซ์ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เหมือนกันคิดว่าในปีนี้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นปีที่ไอซ์แบบว่าโตขึ้นอีกจริงๆ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันกับสวีทมาตั้งนาน ตอนนี้มีการปล่อยมือกันออก แน่นอนมีการเซเล็กน้อยแน่นอน แต่ก็รู้สึกว่า ในระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราได้ทำงานด้วยกันนะเราก็ได้เรียนรู้อะไรมาด้วยกันมากมายหลายอย่าง เราก็ได้เติบโตมาด้วยกันจริง ๆ แล้วก็ในวันนี้ที่เราตัดสินใจร่วมกันแบบนี้ไอก็เชื่อว่าต่อไปเราสองคนก็จะได้เจอในสิ่งที่ดีที่เราสองคนตัดสินใจอย่างแน่นอนยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทางไอและก็คุณสวีทด้วยนะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่พูดยากมากเลย แต่ก็รู้สึกว่าก็อยากจะมาบอกอยากจะมาเล่ามาอัปเดตมา recap ให้คนฟังกัน ก็ไม่ว่าเรื่องราวระหว่างทางจะเป็นยังไง แต่ไอก็เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอนะคะ และก็เชื่อว่าวันต่อๆไปในวันใหม่มันก็จะเป็นวันที่ดีขึ้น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 ในทุกๆวันตาม motto ของไอที่เคย create มาว่า happy every day
เออ พูดถึงอันนี้แล้วอะก็ต้องบอกเลยว่าปีที่ผ่านมาลืมเรื่องนี้ไปเหมือนกัน คือ Happy Everyday น้อยลงหน่อย เพราะว่าไออาจจะโฟกัสผิดจุดหรือว่าคิดอะไรบางอย่างที่แบบเปลี่ยนไป
แต่ก็คิดว่าในขวบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นไปต่อไปนี้ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็อยากจะทำให้ไอซ์กลายเป็นคนที่ happy everyday ได้แบบที่ต้องการจริงๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณกันมาจากทุกๆคน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่ดูไอซ์รีวิววันเกิดหลายต่อหลายปีแล้ว ใครที่ดูไม่ใช่ปีนี้เป็นปีแรกเนี่ยก็โตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับไอซ์ในวันนี้จริงๆ แล้วไอซ์ก็จะโตไปอย่างมีคุณภาพ แล้วก็อยู่คุยกับกล้องคุยกับทุกคนแบบนี้ตลอดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ วันนี้ไอก็ลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันได้ใหม่ในขวบปีข้างหน้าแล้วก็ตลอดไป วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เย่ เย่ เย่